เอาละครับผมการที่เราต้องสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้ดูเกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะจะมารีวิวแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลกันหน่อยดีกว่าเกรเกรดเม็ดแดงเทนตัน over หนึ่งร้อยสิบหกนะผมก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับผมทางด้านของเกรเกรตัวนี้นะฮะหลายๆคนเนี่ยคิดว่าน่าจะซื้อติดทีมกันไว้แล้วแหละแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ซื้อติดทีมไว้แนะนำให้ซื้อติดทีมไว้ได้เลยนะคนดูนะจบกิจกรรมไปมีโอกาสที่จะราคาขึ้นสูงนะสำหรับตัวนี้ฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองครับผมวิ่งโคตรเร็วนะผู้ชมการจบสกอร์หรือว่าการยิงเนี่ยมาที่เก้าสิบสามการส่งบอลหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยหกสิบแปดต้อนรับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามสร่างกายหนึ่งร้อยสี่สิบห้าส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรลูกอากาศปลอดภัยหายห่วงแน่นอนสำหรับตัวนี้จังหวะการโยนเสาไกลเสาสองนะผมตัวนี้เนี่ยโขกทิ้งสกัดทิ้งได้ดีแบบดีมากเลยนะผู้ชมเท้าที่ถนัดเป็นห้าสามนะฮะ skill move สามดาวหลอดพลังงานไปที่ห้าดาวตันครับผมสามารถจับเล่นในตำแหน่ง แอล บี แล้วก็ แอล เอ็ม ด้วยนะฮะเป็นการ์ด ultimate แบบใหม่ถ้าอัพขึ้นเม็ดส้มจับเล่น แอล เอ็ม ได้โดยที่ โอ วี อาร์ ไม่ลดด้วยนะครับผม Work Rate เนี่ยเป็นสูงกลางแต่เป็นตัวที่ไม่ได้เติมเกมรุกสูงทะเลอร์ทะล่านะครับผมนะเกมรับจ๋าๆเกมรับแน่นๆนะฮะมีเติมสูงบ้างเป็นบางครั้งบางคราวแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเติมเกมสูงมีท่ายิงหลอกเปิดทางแล้วก็เน้น tackle ราคาณปัจจุบันอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม โดยประมาณนะเขาดูนะราคาถือว่าโคตรถูกเลยนะฮะใครอยากจัดรีบจัดหรือใครซื้อเม็ดส้มได้ให้ซื้อเม็ดส้มไปก่อนได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เอ ไอ ในโหมด Manager Rank Champion จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่นะฮะ ทางด้านของเกเกตเนี่ยเป็นตัวที่หลายๆคนคิดว่า เอ ไอ มันกากแต่จริงๆแล้วสำหรับผมผมมองว่าไม่ได้กากเลยนะคนดูในทีมของเรามาในแผน สี่ สาม สาม Attack ส่วนฝั่งตรงข้าม สาม สี่ สาม Diamond โอ้โหไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะ สาม สี่ สาม Diamond นะนานๆจะเจอทีครับผมฝั่งเราได้เคลียร์ก่อนละฮะ ยูเซบิโอเจอราร์ด เควินเดอะบอย บอลอยู่ที่กลางสนามครับผมตอนนี้เดวิดเบคแฮมจ่ายออกซ้ายไปที่ซนเฮงมินทะลุช่องมาดอกนี้คอมพานีตัดได้ลุดกุลิตจ่ายกลับไปที่เบซยี่ เบซยี่ลากขึ้นมาแล้วจ่ายออกขวาไปที่โอไวลานทะลุช่องมาละฮะเจเรมี่ฟิมปงโอ้โห วิ่งโคตรเร็วครับผมเปิดโคโคมาโขกไปหนึ่งทีฮะเกที่สกัดทิ้งไปก่อนเกเกต แบ็คแฮมบอลอยู่ที่เจอราร์ด ยูเซบิโอกลับมาที่สตีเฟนเจอราร์ดครับผม ยูเซบิโอจ่ายไปที่ซอนเฮงมิน ทะลุช่องมาดอกนี้ฮะเจอลาดแล้วยูเซบิโอตัดเข้าในยิงเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์จากยูเซบิโอโอ้โห ของแท้เลยครับผมตัวนี้นะฮะเจ้าพ่อ manager ชั้นดีเลย สำหรับยูเซบิโอนะครับผมใครที่ซื้อไว้เนี่ยตอนนี้ราคายิ่งถูกกว่าเดิมเข้าไปอีกนะผมนะ สองพัน กว่า เอ็ม เท่านั้นเองใครอยากจัดจัดได้เลยนะฮะสองเท้าเล่นง่ายยิงดีปกติยูเซบิโอเนี่ยจะเป็นตัวที่ลงต่ำแล้วก็ต้องเล่นเป็นแผนหน้าคู่เท่านั้นแต่ตัวละครปัจจุบันหรือว่ากิจบอลลงดอสามารถเล่นหน้าเดี่ยวได้แล้วนะเขาดูนะ เนดเวดมาอยู่ที่ลุดกุลิตจ่ายมาที่เอนดริกครับผมเดวิดเบคแฮมโยฮันครับตัดได้แล้วฮะจ่ายมาที่พาเวลเนดเวดแล้วจังหวะนี้โอ้โหที่เปียถึงก่อนครับผมปีเตอร์เช็คสาดยาวขึ้นมาฮะ โขกไปหนึ่งทีบอลอยู่ที่โยฮันครับกลับไปที่ทางด้านของพาเวลเนดเวดแล้วเกที่อ่านเกมขาดครับผมจ่ายกลับหลังไปที่ปีเตอร์เช็คสาดบอลยาวขึ้นมาโขกโอ้โหคอมพานีถึงก่อน ลุดกุลิตบอลอยู่ที่ราฟินยาเอนดิก เอนดิกจ่ายออกซ้ายมาโยฮันครับฮะ แล้วจ่ายไปที่ราฟินยา โอ้โหแล้วมึงเลี้ยงออกไปเองแม่เลี้ยงผิวไปหน่อยฮะติดเท้าเพลินไปหน่อย เดวิดแบ็คแฮม จ่ายมาที่เดอะหมุนอาร์เทนี่ โคโดบาโคโดบาตามประกบอยู่ครับผมสตีเฟนเจอราร์ดจ่ายมาดอกนี้แล้วหลุดอีกแล้วฮะยูเซบิโอกระชากสัตว์เรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์จากยูเซบิโอเสือดำแห่งโมซัมบิกนะครับผมนะโอ้โหแฮตทริกหรือเปล่ารอบนี้ ของแท้เลยว่ะ ยิงสวยจ่ายสวยครับผมขึ้นนำไปแล้วฮะสองประตูต่อศูนย์จากยูเซบิโอ โอ้โหของแท้เลยนาทีที่สามสิบเก้าเท่านั้นเองครับผมยิงไปแล้วสองลูกนะฮะ ตรงข้ามได้เคลียร์ละ กำลังตั้งเกมขึ้นมาลุดกุลิตจ่ายไปที่โยนครับเบิร์นไปที่ราฟินยาพาเวลเนตเวดเนตเวดทะลุช่องมาที่โยฮันครับครับผมจ่ายออกซ้ายมาราฟินยาเปิดโค้งๆโขกทิ้งไปก่อนครับผม ติดบล็อกเจอลาดฮะสวยครับผมจังหวะสวนกลับสตีเฟนเจอราร์ดกระชากขึ้นมาแล้วก็จบครึ่งแรกไป นำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์ครับผมในครึ่งแรกเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลัง ฝั่งตรงข้ามได้บุกเหมือนกันนะครับผมแต่จบสกอร์ไม่ได้นะ เอนดริก โยฮันครับ ลุดกุลิตจ่ายออกขวามาที่โอไวลานโอไวลานจ่ายมาตรงกลางฮะโยฮันครับหาตัวจ่ายไม่ได้ครับผมซัดไกลไปเลยฮะนี่ เป็นลูกเตะมุม เปิดโค้งๆมาเนเวตเข้ามือปีเตอร์เช็คไม่มีอะไรฮะ จังหวะนี้ปีเตอร์เช็ค น่าจะสาดยาวขึ้นมาแล้วครับผมจังหวะนี้ลึกไปหน่อยฮะ ลุดกุลิต เบิร์นมาที่เบซยี่แล้วโยฮันครับซัดนั่นไงตีไข่แตกจนได้ครับผมนะฮะ โอ้โห หลุดแล้วหลุดเลยจริงๆว่ะคนดูสังเกตดูว่าเกรเกรสเนี่ยตลอดเวลาครึ่งอ่าครึ่งชั่วโมงแรกนะผมนะไม่ใช่เด็ครึ่งแรกนะฮะตลอดเวลาครึ่งแรกเนี่ยแทบจะไม่เติมเกมสูงเลยเพื่อนๆลองเลื่อนไปดูได้เลยนะครับผมนะเกเกสเป็นตัวที่แทบจะไม่ค่อยเติมเกมสูงเลยนะฮะ เอ ไอ นี่เรียกได้ว่าดีเอาเรื่องเลยนะท่านผู้ชม ไม่ค่อยเติมเกมรุกสูงทะเลอร์ทะล่าด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อไว้ใช้งานรับรองว่าดีแน่ๆนะครับผม speed เอยเกมรับเอยรูปร่างความแข็งแกร่งครบท่านผู้ชม ราคาไม่แพงด้วยที่เปีย หมวนเปิดมาโค้งๆโขกไปหนึ่งทีแล้วสกัดทิ้งไปก่อนครับผมโคโดบาฮะเอาชัวร์ครับผมเนมันยาวิดิต เกที่ จ่ายกลับหลังมาฮะปีเตอร์เช็ค โขกไปหนึ่งทีโขกซ้ำไปอีกหนึ่งทีฮะ บอลกลับมาที่ลุดกุลลิตอีกครั้งหนึ่งครับผมจ่ายลอดขามาราฟินยาแล้วหลุดอีกแล้วเกเกตยังไงปั๊มเรียบร้อยโอ้โหสกัดได้ก่อนฮะ นี่จังหวะการแบบ speed ตัวมาคนดูวิ่งโคตรเร็วนะครับผมนะ speed ต้นมันเยอะนะฮะไอตัวเกเกตเนี่ยดูดิ โอ้โหปาดหน้าโอยลาเลยคนดูเกือบโดนเหมือนกันนะครับผมนะ เนี่ยดูดิจังหวะสองเจโบ วิ่งปาดวิ่งฉกมาเลยนะผู้ชม โอไวลานแตะยาวไปหน่อยนะฮะเกือบโดนเหมือนกันนะครับผม สกัดทิ้งไปก่อนฮะเอาชัวร์เป็นลูกทุ่มเน็ตเวททุ่มมาที่ทางด้านของราฟินยากลับไปที่เน็ตเวท เน็ตเวทหาจังหวะเปิดมาโขกทิ้งไปก่อนครับผม แล้วจังหวะนี้ยังไงเอนดิก ไม่ถึงบอลฮะ ที่เปีย แอนโทนี เบิร์นมาที่สตีเฟนเจอราร์ดกระชากขึ้นมาฮะจังหวะนี้จ่ายมาตรงกลางหน่อยลูกพ่อแล้วยิงเรียบร้อยฮะสามประตูต่อหนึ่งจากยูเซบิโอแฮตทริกไปเลยฮะในรอบนี้ครับผมนะ โอ้โหของแท้เลยว่ะคนดู แฮตทริกไปแล้วฮะยิงสวยจ่ายสวยครับผม นี่ตัดเข้ามาตรงกลางแล้วซัดด้วยขวาเรียบร้อยเลย หมดสิทธิ์เซฟนะฮะลูกนี้ สามประตูต่อหนึ่งจากยูเซบิโอ ก็น่าจะเป่าจบเกมที่สกอร์นี้นะครับผมนะสองนาทีสุดท้ายแล้วนะฮะ ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะผู้ชม คือลูกกลางอากาศเอ่ยอะไรเอ่ยของเกอร์เกตเนี่ยดีหมดเลยนะฮะเกเกตเนี่ยเห็นไหมเนี่ย จังหวะการโขกทิ้งสกัดทิ้งนะผมนะอุ่นใจแน่นอนเนี่ยขนาดยืนคู่กับกุลิตนะคนดู สูงแค่ร้อยแปดสิบนะฮะคือนักเตะที่มันเป็นแบ็กอะสูงร้อยแปดสิบขึ้นไปนี่ผมว่าอุ่นใจแล้วนะคนดู อ่าเดี๋ยวมาดูทางด้านของหลอดพลังงานกันหน่อยดีกว่านะครับผมแน่เหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะใช้งานได้เก้าสิบนาทีเต็มสบายๆโดยที่ไม่ต้องหาตัวสำรองเลยนะครับผม ฝ่ายเรายิงสามตรงกรอบสามได้สามประตูฮะฝั่งตรงข้ามยิงสองตรงกรอบสองได้หนึ่งประตูครองบอลห้าสิบสองต่อสี่สิบแปดฮะเราดีกว่าความแม่นยำเราก็ดีกว่าเก้าสิบต่อเจ็ดสิบหก โอ้โหยูเซบิโอแม่งแฮตทริกไปเลยฮะในรอบนี้เนี่ยดูดิของแท้เลยว่ะคนดู เจอหลาดก็โอ้โห assist ไปสามลูก อย่างละสามเลยว่ะเจอหลาดสามยูเซสามครับผม แน่เกเกตฮะก็ถือไม่ได้แย่นะคนดูนะเพราะบอลมันบุกมาจากกลางสนามนะฮะก็เลยไม่ได้อวดลวดลายกันเท่าไหร่เนี่ยถูกและดีมีอยู่จริงนะครับผมราคาไม่ถึงพัน เอ็ม นะฮะใครอยากจัดจัดได้เลยคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่แล้วก็รู้สึกว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาตอนนี้มีแต่ตัวราคาแพงๆอยากจะได้ตัวราคาถูกๆ speed ต้นดีๆเกมรับดีๆสภาพร่างกายดีๆส่วนสูงก็คือครบนะครับผมนะแนะนำให้ซื้อตัวนี้ไปได้เลยทางด้านของการจ่ายบอลของเกรเกรสเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยอัพเป็นการเปิดบอลไปเลยก็ได้นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันเติมเกมสูงแนะนำให้อัพเป็นสภาพร่างกายก็ได้เช่นกันนะฮะจังหวะการเข้าบอลเนี่ยมันจะได้ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองเนาะอ่ะอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามคอมเมนต์มาบอกได้เลยตัวไหนที่ไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปรีวิวให้เรื่อยๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม